เราไม่รู้จักรอเหรอ เรารู้จักรอ แต่เราไม่รู้จักเธอ อีหน้าหี ทุกคนคะอย่าเพิ่งไปติดตามมันนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บนึงเนี่ย ก็จะโดนประจานอีกแล้วนะคะ แต่ต่อก็ไม่สวยเท่าเราเลย นี่ดูมันทำสิทุกคน คือมันมากเลยอะ ทุกคนเราจะมีอะไรจะบอกด้วย เนี่ย ไม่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย โทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนช่วงนี้ เริ่มเอียงเอียงเอียงเออ โอเคเนี่ย มันเป็นมันเป็นทอมนะ นี่ผู้ชาย นี่ก็ผู้ชาย ผู้ชาย นี่ทุกคนเราจะมีอะไรจะบอกทุกคนด้วยว่า เออ ห้ามไปกดตรงนี้ แล้วก็ห้ามให้มันเพิ่มตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามไปสนใจคลิปมัน จริงๆแล้วนะคะ มันใช้แม่แบบนะคะ แล้วมันก็กดเข้าไปที่ไม่มีอะไรนะ แบบว่าบางคลิปมันอาจจะตัดเองก็ได้นะ แต่ว่ามันบอกว่าเราไม่รู้จักรอ แล้วก็รู้จักรอนะ แต่ว่าเราไม่รู้จักเธอ เธอเป็นบ้าอะไร เนาะทุกคนเนาะ คนแบบนี้ เริ่มนิสัยแย่กันหมดแล้วอ่ะทุกคน เนี่ยห้ามกดเด็ดขาดเลย ห้ามกด เข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจเราปะ ทุกคนเชื่อเราบ้างดิ ว่าเราเดือดร้อนกับคนอื่นขนาดไหน โอเคไหม อืม และที่สำคัญนะคะ คลิปนี้ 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 มันไปหาภาพจากใน Google หมดเลย ช่วงนี้นะคะเรามีแอปนะคะ ก็เลยจะไม่เอาภาพใน Google แล้วนะคะ อืม แล้วทำให้มันเนี่ย ภาพใน Google ทุกคนดู เนี่ย โอ้ย โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ เนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยว เนี่ย เห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ตรงลูกศรเนี่ย ที่มันมีตรงนี้เพราะว่ามันหามาจากใน Google แล้วทุกคนลองมองขึ้นไปข้างบนดิ น่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม มันเป็นลายพื้นผิวของโทรศัพท์มัน นะคะ เป็นลายพื้นผิวของโทรศัพท์ ตรงนี้คือตรงกดแชร์นะ ตรงนี้คือคือตรงกดออกที่จะไปเลือกภาพมาใหม่ ซึ่ง ก็ เอ่อ N O O B มากทุกคนใครรู้จัก N O O B คือ Noob นะคะ N O O B ก็มีตัวภาษาอังกฤษ N แล้วก็ O O B นะคะ อืม Noob ก็คือกากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรู้เรื่องนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยหยุดนะ